ใช่ไหม มันไม่ถูกออก ที่พอดีรถเรามันสิ ล้านกับตัวนั้นเรียนขึ้นนะ วันนี้ หาไป เทตรงนี้ไหม สามารถทุบออกวันนี้เขาออกจากโอ้จากคอไหม
ครับผม ครับ
เมื่อกี้นี่
เอาหนังสือส่งกับนักตอนนี้เลยค่ะ
เห็นเห็นช่องนั้นถือถือกล้อง
ต้องโทษสารวัตรเลยค่ะไปเบิ้ง
ฮะ
<laughs> ครับผม
ช่องช่องไหนน่ะช่องไหนน่ะมาน่ะ
<laughs>
ช่องน้องหมอ
สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็น โชคดีของชาวบ้านสำราญนะครับ เนื่องจากว่าทางกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้องนะครับ ได้จัดโครงการ นะครับ ได้จัดโครงการเคลื่อนที่นะครับ ดูแลพี่ด้วยใจนะครับ ดูแลพี่น้องด้วยใจนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อันนั้นก็ได้กันบ่เกียนไหม เห็นเห็นทันได้กันบ่เกียนด้วยนี่
นายอำเภอมาเยี่ยม
นั่นเด้
ว่า
ที่เอาโอ่งขึ้นมาขังป่าพนาเฮาเลยว่า
นายอำเภอมาเยี่ยม
บ่ต้องเอามาสนอกผู้ใดบอกสนอก หูหนวกตายแม่มันยังกูเขาด่ากูก็บ่ได้ยิน
อันนี้นายอำเภอ
นายอำเภอ
นายอำเภอ
เออเออเออ
จำได้บ่
อันนี้
มาอยู่สองเดือนจำอะไรดอก
โอ้จำ
ไปยังดี
เออเนี่ย
นี่จำได้
นายก
จำได้
บ่นี่
อ่ะ
ว่านี่จำได้ว่าเดี๋ยวนี้
จำได้บ่
บักตีน้อยบ้านโนนธาตุ
นายก
<laughs>
เอิ้นตะตีตะตีตะกี้เรา
จำได้เนาะ เออเออตีตีตัว
เอ เอิ้นตะตีตี
หลานด้วยเนี่ยมัน
ฮักเจ้าหลาย
ทุ่มไปในช่วงตัวเนี่ยตั้งแต่พุ่นเนาะ
นายก โอ้ ยไอ้
อ่า
เด็ก
มา
เรียนให้รู้นะ
เรา
จอ
เราอยู่ทางพลาดมามาติดเสาขอนแก่น
เอาเนาะเอาพระราชพอดี
เอ้ยเพื่อนเรามาติดเสามาติดเสาขอนแก่นเนี่ย
ว้าย
ไว้
คุณพระราชเนี่ย
สาวขอนแก่นเนี่ย
วันนี้นะครับก็จะมีท่านนายอำเภอหนองสองห้องนะครับ
บ้าน หลวงพ่อโคกรามที่ออกไป
ท่านเสถียรร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์นะครับ
มิตรภาพครับ บ้านอำเภอพล
ท่านนายอำเภอหนองสองห้อง แล้วก็ ท่านนายกกิ่งกาชาดนะครับ
หาสิบกว่าเหรอแล้วคน
หาสิบเก้าแล้วครับ
ว่าว่าว่า
ก็ยกซิมแล้วครับ
วัด
แม่ก็สิเกษียณ
วัด วัดนายกว่าเบิ่งเพิ่นอยู่หาสิบสองหาสิบสามเด้เนาะ
เนาะ โอ้แม่สิถามแม่ ท่านนายกคือตื่นโอ้อันท่านนายอำเภอคือตื่นตื่นอยู่ว่าสิดอก
โอ้ซื้อแล้วเราหาสิบกว่าเนาะ
อาจจะลองสิ
บ่
เออ
ใช่หลาจังไหน
เดี๋ยวก็ลูกสาวใหญ่
พอพิชาติ
สาวใหญ่ก็
สุพอพิชาติอ่ะ
อภิชาติเนี่ยหมู่เพิ่นน่ะ
ร้อยเกินเกินหนึ่งสอง
เจ้าจำนายกำนันได้บ่เนี่ย
หนึ่งสองหาสิบหก
จำได้แล้วเราเราจำได้อยู่
จำได้อยู่ที่แม่กำนันน่ะนี่นายกเนี่ย
เออเราจำได้อยู่ทั้งนี้ทั้งทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่ท่านแดงก็ข้ามเหมือน
ครับก็จะมีท่านร้อยตรีเสถียร
เรียกเรียกคน
สารสิทธิ์นะครับ ท่านนายอำเภอหนองสองห้อง
ห้าสิบ
ครับผมครับ
แล้วก็
หน่อยนึงแม่เราใกล้สิเกษียณ
คุณแสงเดือนสารสิทธิ์นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองสองห้อง
เอาเอาไปไปเลย เพิ่นเอาของมามาเยี่ยมนะ
พร้อมกับผู้ที่
ว่าอยากมาถามเบิ่งว่าเป็นจังไดอายุหลายแท้ได้แท้
เกี่ยวข้องนะครับมาเยี่ยม นะครับ
สุขภาพรักษาจังไดเสนอ
นี่
ตามโครงการกิ่งกาชาดเคลื่อนที่ดูแลพี่น้องน้องพี่ด้วยใจนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ที่บ้านของ คุณพ่อทองดีอุ่นเกิดนะครับ คุณพ่อทองดีอุ่นเกิด
มาเยี่ยมแม่
นะครับ
เออ
ซึ่งท่านก็อายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ
เอาเอา เอากองหลังกองหลัง
ว่าเท่าแล้วครับ
กำนัน
ล่าดิหันเก้า
ก็ได้พอกันกับลูกชายหลาน
แน่
ขนมน้ำค่ะ
เนี่ย
ขนมน้ำค่ะ
เนี่ย
เออ
จำกำนันได้อยู่ปะนะ
อันนี้จากสวนผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้ของของอัน
มอบมอบให้พ่อแล้วล่ะค่ะ
อันนี้อาหารเสริมเอาให้เราถือเอาไว้ข้างล่างนะ
อ๋อ
โอเค
โอ้ย
อันนี้
ผู้ใหญ่บ้านเด้ล่ะนี่
เกี่ยวกับของอำเภอเป็นของตำบล
เป็นบรรยากาศก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ วันนี้ก็
เออ
กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านทุกท่านที่มานะครับ
เอาดูกล้องนะครับเด้อวันนี้งามบ่งามกับเบิ่งกล้องเอาเด้อวันนี้
งามมางามกับเบิ่งเอาโลดดิ
ก็จะมีท่านสันกัมปนาวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านชาวพิรมกิจนะครับกำนันตำบลโนนธาตุนะครับ เจ้าที่ของทางอำเภอนะครับ
สิทธิชัยโยสิทธิชัยยะขอให้มีชัยชนะปราบแพ้ข้าศึกศัตรูนอนหลับไก่พวกเจ้าได้เงินพันนอนฝันไก่พวกเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่พวกเจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้ยมพาดม่านให้ยมเบียดของเสนียดจันไล่ก็ให้หายเสีย
สาธุ
เจ้าไปทั้งใต้ให้ผู้มีผู้ซอยเหลือพวกเจ้าเด้อพวกเจ้าไปทั้งเหนือให้มีผู้ซอยสร้างพวกเจ้าเด้อสองกอกข้างให้มีผู้หาดอกไม้เงินดอกไม้ค่ำมาซอยพวกเจ้าเด้อ
สา
อมอูอะมุมะมุนมามหามุนมัง
ธุ
จงเกิดแก่ทุกๆคนที่มาเด้อ
สา
สาธุ
ตังวุฒาปจายโน
โอ้ย
โอ้หนาว
จัต ตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สาธุ
อายุมันควรยืนเด้อ
พ่อให้ได้ผัวเดียวเมียเดียวที ถ้าหลายคนได้บ่
<laughs>
ผมเอา คนนี้เขาพูดแล้ว เป็นอย่าง ไอ้ทอแม่น่ะขึ้นขึ้นลงลงคาล่มหูแล้ว
อ่า
ลงคาล่มอีกแล้วหูเลย
ขอโทษลูกหลานบ้านพ่อแม่อยู่ไสลูก
อันพ่อเนี่ยเป็นคนอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษแม่คนรัตนา
โอ้
เอออุทุมพรพิสัยแม่คนรัตนา
แม่แต่เรามันเก่งแต่เลยนะเปิ้ลแม่น้อง
พ่อแม่จบป สี่ครับเห็นไหม
แม่เออคือกันล่ะนี่กับจุกบอลที่คือกัน
แต่ว่าที่นี่ไอ้พ่อพ่อเอิญว่าพ่อพ่อกับแม่ผมพอดีพอดีรับกันไปอยู่ภูเก็ตเนี่ย ตามกันผมก็เลยตัวใหญ่ๆสิแหละ
เออนั่นเลิกก็บอกดีกันนะนี่เรียกมู่มู่กันน่ะล่ะจำ
อันนี้กำลังเข้าดูครับกำลังเข้าพอ พอ
จำได้อยู่
เห็นหน้าเลย
อยู่กันแก่นนะ
จำลูกได้หลานได้อยู่
ครับ
ได้หลานอยู่จำได้นะว่า
นคร
นครขอนแก่นมากัลยาณวัฒน์
ก็อยากบอกให้
ครับกัลยาณวัฒน์
ก็อยากบอกให้
อยากบอกให้ฟัง
กำนันนะ เว้าเห็นอยู่แม่ถามอยู่ ว่าเห็นเป็นหลายอยู่นะ
เอาไปกลับกันครับพวกนี้มัน
ครับอันนี้ไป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 ตรวจต่ออีกกัน
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินกล้วยเด้อค่ะ
ครับ
กล้วยน้ำเนี่ยเด้อค่ะพี่ปลาร้า
ครับ วันนี้นะครับกราบขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอหนองสองห้องนะครับท่านร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับท่านสันกัมปนาวราวันท่านชาวพิรมกิจกำนันตำบลโนนธาตุท่านรองนายกอบตทางเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ก็ มี คุณดารุณีอุทัยประดิษฐ์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสำราญหมู่ที่สี่ให้การต้อนรับนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยม ก็ถือว่าเป็น บรรยากาศที่อบอุ่นนะครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมเออ ครับ เข้าไปหน่อยพี่หน่อย ครับ ขอบคุณครับ
จะได้ฝากไอ้ ไอ้คนตกปลาให้เป็นนายอำเภอเด้อเนี่ย
<laughs>
ฝากได้เลย
น้องเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเป็นว่าผู้ว่าไว้ ใจบ่เห็นเจ้าบ่เห็นเจ้ากินเทิงผมลืม
ปิด
ผมมีเวลา
ได้ทากินกล้วยแล้ว
เอาเวลาผมเนี่ยรถเจ้า
เออปิดแล้ว คือว่าเห็นสิแล้วเขาคือผ่านไปแล้ว
ครับ
มาเนี่ยยังไงยังกลับขึ้น
จ๋า ครับหวานเท่าใดละ กล้วยหัวหน้าหวานเท่าใดละวะ
ไอ้ว่าจิตใจดิ
อ่า
ครับก่อนมาที่นี่เพราะว่าเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว เขาจะไปทางอื่นท่านโจทย์ท่านโจทย์
ขอบคุณครับ ท่าน เลขา โอ้ย ครับครับผม เอาหวี
กล้วยประหลัด
<laughs>
คุณนายว่าจะกินหยัง
เออ
เอากล้วยประหลัด
เดี๋ยวมีกล้วยพิเศษให้ มีหวีพิเศษเครือพิเศษอยู่บ้านอยู่ มีอีกอยู่ครับมีหลายอยู่
ครับ
ออกมาแล้ว โอ้สุดยอด
ว่าอายุจะยืนคือ พอเด้ออยู่ไหนก็ได้
เล่าให้พรก็เป็นเด้
โอ้ยเนี่ยจำได้เหมือนได้บทบอล เออ ยอดยอด โอ้ดีดีดี
เก่งคักไอ้
ดี มันเก้าคิดว่าผมมาก
ว่ายังจำได้แนวยุ่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าถามหานายกถามว่าเจ้าน้อยนะทีน้อย
เฮ็ดหยังกันอยู่ อย่างพยาช่วง โอเคโอเคอ่ะ
โอ้ยดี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 
ไปไปกินกล้วยประหลัดเราครับได้มา
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ไปยังว่าว่านี่
อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะไปบ้านอื่นต่อนะครับ กราบขอบพระคุณท่านสันกัมปนาวรวรรณนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านชาวพิรมกิจนะครับ คุณหมอจากรพสตโนนธาตุ ใช่ไหมครับ คุณหมอด้าเนาะ ครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ฝนตกพอดี ครับ